สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซีรีส์ธนบัตรที่ระลึกนะครับ ในวันนี้มีธนบัตรที่ระลึกจะมาแนะนำนะครับให้ทุกๆคนได้ รับทราบรับรู้กันนะครับกับธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นะครับเนื่องในโอกาสจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี พุทธศักราช 2549 นะครับเป็นธนบัตร 60 บาทนั่นเองคือหน้าธนบัตรนะมูลค่า หน้าธนบัตร 60 บาท มาดูกันดีกว่านะครับ ธนบัตรนี้นะครับ ภาพประธานด้านหน้าของธนบัตรนะครับจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาณ พระแท่น นพดล มหาเศวตฉัตรณพระที่นั่งอมรินทร์ วินิจฉัยและทอดเครื่อง ราชูปโภคนะครับบรมราชอิสริยยศนะครับอิสริยยศนะครับต้องขออภัยที่อาจจะพูดผิดพลาดไปด้วยนะครับ พระประธานด้านหลังนะครับจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับขนาดทรงประกอบพระราชกรณียกิจ และ ด้านหลังจะมีภาพของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับจังหวัดนครนายกนะครับ ขนาดของธนบัตรนะครับมีขนาด 8.1 เซนติเมตรคูณ 16.2 เซนติเมตรด้วยกัน ธนบัตรใบนี้นะครับจ่ายแลกกับธนาคารนะครับในวันที่เขา เปิดให้ประชาชนได้แลกเป็นที่ระลึกกันเนี่ยจ่ายแลกในราคา100 บาทนะครับแต่มูลค่าหน้าธนบัตรจะเป็น60 บาท จะได้มาพร้อมแผ่นพับนะครับแผ่นพับ ที่แสดงรายละเอียดนะครับของธนบัตรนั้น ธนบัตรนะครับประกาศ ออกใช้นะครับวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2549 แต่ทำการจ่ายแลกนะครับ ในวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 นะครับในปีเดียวกันนั่นเอง ธนบัตรสีเนี่ยจะเป็นลักษณะสีน้ำตาลทองนะครับ หรืออาจจะเห็นเป็นสีเหลืองๆทองนะครับ สวยมากเลย ฉบับจริงเนี่ยจะ เรียกว่า สวยนะครับ แน่นอนแหละจุดมุ่งหมายของธนบัตรนี้นะครับเพื่อเป็นที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีด้วยกันนะครับ ธนบัตรนี้จะมีลายเซ็นนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณธนงพิทยะนะครับ แล้วก็ลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยจะเป็นหม่อมราชวงศ์นะครับ โทษทีนะครับหม่อมราชวงศ์ ปรีดียาธรนะครับเทวกุลนะครับ ราคานะปัจจุบันเนี่ย อันนี้ราคาก็หลัก เรียกว่า200ไปจนถึง400บาทนะครับสำหรับใบที่ไม่ได้ผ่านไม่ได้ยับนะ คือที่ระลึกเนี่ยคงจะไม่ได้เอาไปใช้งานอยู่แล้วนะครับสำหรับธนบัตรที่ระลึกแต่ถ้าเกิดเก็บสะสมไม่ดีนะครับเก็บไว้นานจัดเนี่ยมันก็จะมีร่องรอยของคราบสนิมนะครับแล้วก็ร่องรอย ของ การยับ นะครับของตัวธนบัตรก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับอย่างน้อยๆควรจะเก็บใส่อัลบั้ม ที่ทำออกมาเฉพาะเก็บธนบัตรนะครับในขนาด ที่สามารถบรรจุได้นะโดยไม่ได้ผ่านไม่ได้โดนแสงแดดโดน อากาศโดนความชื้นที่ทำให้ธนบัตรนั้นชำรุดเสียหายนะครับ เป็นการเก็บสะสมอย่างดีเอาไว้นะ นะครับ โอเค ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในธนบัตรนะครับ ที่ระลึกที่ ควรจะเก็บเอาไว้นะครับเพราะด้วยตัวธนบัตรเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับสีน้ำตาลทองเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับต้องบอกว่าสวยงามจริงๆแล้วก็ เรียกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับฉบับอื่นๆนะโดยเฉพาะฉบับที่คล้ายๆกับธนบัตรใน ธนบัตรหมุนเวียนเนี่ยนะครับฉบับนี้ถือว่าเป็นธนบัตรที่ สวยกว่า นะแล้วก็มีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับธนบัตรด้วย